สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ดูดวง กับอาจารย์เบญจพร พรหมญาณเช่นเคยนะคะ พบกับอาจารย์ช่องทางใหม่นะคะ ช่องอจเบญจพร พรหมญาณ ในช่อง ช่องเก่าช่องเดิมก็เป็นอจเบญจพร พรหมญาณเช่นเคยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะ ติดตาม ติดตามช่องกดกระดิ่งไว้ เพื่อชมคลิปใหม่ๆวนไป ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นดวงรายปี อาจารย์จะเริ่มทำให้ใหม่ในช่องทางใหม่นี้นะคะ ถ้าใครอยากฟังดวงย้อนหลังก็ไปในช่องอจเบญจพร พรหมญาณในช่องเดิมๆนะคะ อาจารย์ก็จะใส่เสื้อสีแดงๆนะคะ ช่องทางใหม่ก็ จะเป็นเสื้อสีออกดำๆ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ มาเริ่มกันเลยผู้ที่เกิด วันจันทร์นะคะ เป็นดวง รายปีนะคะ อาจารย์ได้เปิดดวงเปิดการทำนายไว้หมดแล้วนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิด วันจันทร์นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ เป็นคนรักสวยรักงามนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคน รูปหล่อเท่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงก็รักสวยรักงาม ชอบทำงานเกี่ยวกับสวยงามหรือการค้าขายออนไลน์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าจะทำหน้าที่การงานที่ถูกโฉลกก็เน้นไปเรื่องค้าขายสวยงามบันเทิง หรือด้านบริการหรือกิจกรรม ที่ เข้าไปเกี่ยวข้องกับงาน สวยๆงามๆอะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ มีเกณฑ์ มีความสำเร็จร่ำรวยนะคะ หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ การค้าการขายถือว่าไปได้สวยไปได้ดีนะคะ สร้างความร่ำรวยหรือ กิจการ งอกงามเกิดขึ้นนะคะ สำหรับผู้ที่ เกี่ยวกับการค้าขายหรือกิจการงานใดก็แล้วแต่นะคะ